โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection จ้า ครับ ครับ จ้า วันนี้ก็วัยเด็กเหมือนเดิม วัยเด็กวันนี้ เป็นของ ฮารุโนะ ซากุระสินะ ในวัยเด็กของฮารุโนะ ซากุระ สเต็ปของหญิงสาวอะไรวะ สเต็ปของหญิงสาว กับดักหลุมพรางซากุระผู้ยิ่งใหญ่ เขาเป็นเพื่อนกันนะกับอิโนะ อ่ะซากุระเลย เทนเทนเล่นไปยัง เล่นแล้ว โอเค สาวน้อยซากุระแล้วกัน มา วัยเด็กก็เก่งนะจ๊ะ เก่งหรือเปล่าไม่รู้ นี่ วิ่งหนีไปไหนเลยนี่แน่ปลาแล้วก็ใจ ปลาแล้วก็ใจใส่ระยะไกลป่ะ ไม่ใช่ จับนี่แน่ ตาม นี่แน่ กระโดดใส่ ย่าจับ ย่าย่าย่าตบเตะเตะนี่ซากุระเตะเฮ้ยซึบนี่อะไรอ่ะเมื่อกี้ท่าจะออกแล้วป้องกันจับนี่นะนี่ นี่กระทืบซากุระทืบขาคู่นะจ๊ะ ท่านี้ กับดักหลุมพรางเอ้ยเจ๋งว่ะสเต็ปหญิงสาว ย่าย่า เดี๋ยวก่อนกดค้างต้องกดย้ำสเต็ปหญิงสาวต้องกดค้างป้องกัน มานี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ฝึกกับป้าสุเดชนะตอนเด็กเลยไม่มีพลังของจักระเอ้า พลาด พุ่งเข้าไปตอนกดอันติลีนะลี มานี่1 2 3จับ เอาใหม่ป้องกัน เข้ามาอย่างนี้ก็จับง่ายค่ะจับง่ายนี่แน่กระตืบเลยท่าไม้ตายฮารุโนะซากุระเป็นไง ฮารุโนะผู้ยิ่งใหญ่ลุยแล้วนะ
純愛街道一直線。
เส้นทางสู่รักอันแสนบริสุทธิ์
愛は
ความรักชนะทุกสิ่ง <laughs> อะไรวะ ท่าไม้ตายมันแปลกๆว่ะ
どう？
เป็นไงล่ะ
恋する乙女は強いのよ。
สาวน้อยที่กำลังมีความรักแข็งแกร่งนะ สาวน้อยที่กำลังมีความรักนะแข็งแกร่งนะเดี๋ยวก่อน มันมี ภาพลวงตาเหรอ ซากุระทำภาพลวงตาได้ด้วยเหรอ งงอะดิ ท่าไม้ตายทำไมเป็นอย่างนั้นวะ ถ้าจำไม่ผิดมันเคยโดนอิโนะ ย้ายจิตเข้าไปหาเลยทำท่านั้นหรือเปล่า ย่าย่าย่าปาซึเดะจับปาซึเดะ ขอโทษนะคะ ไม่โดนค่ะ มาค่ะ ย่อย่อบาทาสวรรค์ของป้าซึเดะทำอะไรหนูไม่ได้หรอกค่ะกับดักของหนูค่ะป้าซึเดะเข้ามาสิคะนี่เส้นเชือก เข้ามามา เข้ามานี่แน่ นี่ <laughs> เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ เข้ามาค่ะมาโดนอีกท่าไหมคะหนูมีอีกท่านะคะหนูเข้าไปหาเองเลยอ๋อน พุยอ แวบ นี่แน่ไม่ผ่านเดี๋ยวก่อนหมด เออ นี่แน่ เฮ้ยโดนดีดเลยโดนดีดหน้าผากเลยนี่ นี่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 จับค่ะ4 ทีเตะอ้าวตายเลยไม่ได้อันติเลยไม่รู้เลย
恋する乙女は強いのよ。
เป็นไงล่ะสาวน้อยที่กำลังมีความรักและแข็งแกร่ง เลยไม่รู้เลยว่า ร่างซากุระร่างนี้กับป้าซึเดะมี cutscene อะไรบ้าง เพลินเพลิน test ท่าจับทุ่ม กระตืบขาคู่ กระทืบขาคู่ใส่ป้าซึเดะ เหนือไรครั้งนี้คนใจเย็น ไม่จบง่ายๆหรอก มาเลยกระโดดเข้ามาค่ะ กิ้ง <laughs> นี่แน่หมุนตัวเตะซากุระ เข้าไปใส่1 2 3 4นี่นี่นี่เดี๋ยว4 ทีดิ4 ทีกำลังดีเข้าไปอีกทีนึง เข้าไปอีกทีนึงเอาปุ๊บปุ๊บ1 2 3 4จับ4 ทีนี่4 ทีแล้วจับทุ่มครับแวบแวบแวบ นี่แน่ นี่นี่เตะกลางอากาศเตะกลางอากาศค่ะ ท่าไม้ตายของฮารุโนะซากุระ อาหา ซากุระผู้ยิ่งใหญ่ ซากุระผู้ยิ่งใหญ่เข้ามาสิคะ มันเป็นท่าแบบว่าฝ่ายตรงข้ามต้องเข้ามาครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่เข้ามาก็ไอ้นี่นะ เข้ามา ซิง เรียบร้อยค่ะลุยแล้วนะนี่ อวตารซากุระ
純愛街道一直線。
เส้นทาง
愛は
สู่รักอันแสนบริสุทธิ์ ความรักชนะทุกอย่างเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง <laughs> น่าจะเป็นคาถาลวงตานะครับ เฮ้ย
なんとか勝てたみたい。
ดูเหมือนฉันจะชนะน่ะละ
私って結構やるじゃない。
ฉันเนี่ยก็ไม่เก่งฉันนี่ก็เก่งไม่เบาเลยนะเนี่ย <laughs> เหมือนกันนะเนี่ย งงอะดิ ผมนี่งง ทำไมถึงเป็นอันติแบบนี้ ติซากุระ วัยเด็ก แต่เราก็ไม่รู้นะซากุระอยู่ตระกูลอะไร ไม่ใช่อุซึมากิเนี่ยผมคนละสีเลยนะผมชมพูกับผมแดง อาจจะมีเชื้อสาย อุซึมากิหรอ ว่าไหม นี่เนี่ยชนไปดิเอาชนไปดิ ผัดกันชน <laughs> นี่นี่นี่นะ อยากโดนไปอ๋อย่าผู้หญิงสู้กัน นี่เอาไปลงดินไปซะ นี่แน่หมุนตัวเตะจ้า ไปซิงซิง หมุนตัวเตะ โคตรเท่ กับดักนี่แน่เข้ามาดิกับดักอีกเอ้ยได้สองกับดักเลยเว้ย อีกกับดักเลย
これで決めてやる。
อ้า
さっさと決めちまおうぜ。
นี่โดนเฉยเลยเว้ยย่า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  ย่าย่าย่า ไม่ไง ดูจะกะมาเลือดแดงแล้วดิเลือดแดง เฮ้ยอย่าค่ะอย่าได้ใช้ท่า เสยขึ้นฮารุโนะซากุระระเบิดพลังซากุระ แวบ มาเข้ามาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ฮารุโนะซากุระผู้ยิ่งใหญ่
純愛街道一直線。
เส้นทางสู่รักอันแสนบริสุทธิ์ความรักชนะทุกสิ่ง หมัดซากุระ อวตาร <laughs> คาถาลวงตา เฮ้ย
なんとか勝てたみたい。
ดูเหมือนฉันจะชนะล่ะ
私って結構やるじゃない。
ฉันเนี่ยก็เก่งฉันเนี่ยไม่เก่ง ฉันเนี่ยไม่เก่ง ไม่เก่งไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย อะไรวะงงเลย ให้ได้ให้ได้ ระเบิดพลังจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรไหม แต่ถ้าไม้ตายมันดู แต่อย่างว่าตอนนี้ยังไม่มีพลังวิชาของป้าซึนาเดะนะคะ ชาร์จ เอาไป ซุปกับดักนี่แน่ เรียบร้อยไม่มีใครผ่านกับดักของฮารุโนะซากุระมาได้ป้องกัน มานี่เลยบังอาจหมุนตัวเตะ หมุนตัวเตะ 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 นี่นี่นี่จับ หมุนตัวเตะ <laughs> หมุนตัวฮารุโนะซากุระ คาถาดวงตา ตั้งชื่อให้คาถาดวงตาป้องกันอย่าค่ะอย่า คาถาดวงตาเข้ามาทีคะวิ่ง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  ถอยถอยตั้งหลัก นี่แน่ นี่นี่หมุนตัวเตะนี่เท่ไหมล่ะ ข้าวไม้ตายเข้ามาเลยซิงเอา เวรกรรม ไม่สำเร็จเฮ้ยโดนเฉยลุยแล้วนะ
純愛街道一直線。
เส้นทางสู่รักอันแสนบริสุทธิ์ความรักชนะสิ่ง นี่ไง ที่จริงอันติอันนี้มันน่าจะเป็นท่าที่อยู่ใน จิตใจ
私ってば強くなってるみたい。
ดูเหมือนฉันจะเก่งขึ้นแล้วล่ะ เอา S ไปเลยกี่เลย ตาเป็นไรซากุระทำไมปิดตาไปข้างเดียว <laughs> ตาเป็นอะไร ชอบท่าไหน ชอบหมุนตัวเตะชอบท่าหมุนตัวเตะ หมุนตัวเตะนี่นี่นี่ไงตามด้วยหมัดยังไงล่ะ กับดักซิง กับดักกระโดดกับดักได้ไหมกระโดดกับดัก เฮ้กับดักไม่มีใครหลบกับดักได้หมุนตัวเตะดีกว่าหมุนตัวเตะดีกว่า ย่า นี่แน่นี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 ่ขึ้นข้างบน นี่ขึ้นข้างบน ย่า กับดัก อ้าไม่โดนกับดักวะ เฮ้ยกับดักยังอยู่นะ เข้ามาดิ โดนไปดิดูกับดักยังอยู่อ่ะ ชาร์จ มานี่ หมัดซากุระไว้เด็ก หมัดซากุระไว้เด็ก อย่าตาม นี่นี่แน่ชาร์จแล้วก็ท่าไม้ตายค่ะเฮ้ยท่าไม้ตายไม่ติดเอามา ลาก่อน เข้ามาดีเข้ามาดีไม่กล้าเข้ามาดี อี หัวแบะเข้ามาสิ รออยู่ <laughs> ตรงนี้แล้วนะซากุระผู้ยิ่งใหญ่
純愛街道一直線。愛は勝つ。
เส้น ทางสู่รักอันบริสุทธิ์นี่ ต้องเอาไปสู้กับอีโนะนะ
うん、私ってば
ดูเหมือนฉันจะชนะ
強くなってるみたい。
ดูเหมือนฉันจะเก่งขึ้น เรียบร้อยเอสอะ โชว์ท่วงท่ารีรา ไง จบแบบรวดเร็ว จบแบบรวดเร็วต่อไป ซากุระระเบิดพลัง มา วัยเด็กเขาอยู่ทีมหน่วย7นะ หน่วย7นี่ไปเผชิญชะตากรรมวัยเด็กมา เลวร้ายไอ้ชาชาเลวร้ายสุดๆเลยนะ เฮ้ยนี่เป็นไงเนตรซากุระ เนซากุระดูนี่อ้าวไม่ตาโตแล้วดีกว่าเมื่อกี้ตาโตอยู่เลย หลุมพราง เหมือนเดิมว่ะท่าเหมือนเดิมหมดเลย อ้ายซาสึเกะก็หนีลูกตุ้มไม่พ้นว่ะ หนีลูกตุ้มไม่พ้นว่าไงคะว่าไงคะที่รักว่าไงคะที่รัก ที่รักวัยเด็กของซากุระ ปาดเอาใจใส่ฟับ ฟับฟับ มาสิคะมาค่ะหนู รอจักกะอยู่ เอาเข้ามาอย่างนี้ก็ รารุโนะซากุระ ฟับ
まだまだいけるわ。
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นขอแปลงร่างก่อนได้ไหม ขอแปลงร่างก่อนได้ไหม ซิง ชาดา ตุยค่ะตุยค่ะอย่า เอาไปค่ะหมุนตัวเตะเอ๊ะเป็นไงคะ ย่ากับดักมรณะ เรียบร้อยค่ะลูกตุ้มเหล็ก ฮิ
これが私の実力よ。
นี่แหละพลังที่แท้จริงของฉัน ที่จริงไอ้กับดักนี้มันต้องของเทนเทนไม่ใช่เหรอวะ เทนเทนมันก็แนววังกับดักหรือเปล่า เทนเทนมันปลา เสกอาวุธนินจามาปา ซากุระเป็นกับวังกับดัก ชิซุย ระเบิดพลังอ๋อ มาค่ะ บ้าพลังอ่ะหนูบ้าพลังค่ะอย่าอย่าอย่า กับดักค่ะหมุนตัวเตะไม่มาตามฟี นี่ค่ะตามหมุนตัวปัก ขออีกทีนึงย่าย่าย่า กดแล้วค่ะ ระเบิดพลัง ซิง จงอยู่ในภาพลวงตาของซากุระซะ ย่าแต่จริงซากุระมันไม่เคยใช้ภาพลวงตานะ เขาคิด คนผู้พัฒนาคิดไม่ออกว่าวัยเด็กของซากุระควรจะใช้อะไรเข้ามา ปิดฉากด้วยท่าไม้ตายนะท่าไม้ตายเป็นแบบเนี้ยเข้ามาดิ เลือดน้อยเหรอเลยไม่กล้าเข้ามาแล้ว เรียบร้อยค่ะ ลาก่อน
純愛街道一直線。
เส้นทางสู่รักอันแสนบริสุทธิ์
愛は
ความรักชนะทุกสิ่งนะจ๊ะ เนี่ยนะ ไม่น่าเป็นท่าไม้ตายนี้ได้ ไม่เป็นไร เอาฮา เฮ้
これが私の実力よ。
นี่แหละพลังที่แท้จริงของฉัน ตัดผมแล้วด้วยดิเห็นไหม ที่จริงซากุระผมยาวนะ ร่างวัยเด็กนี้น่าจะเป็นร่างวัยที่สอบไอ้นี่ผ่านแล้วจูนินใช่ไหม เกตนิน มันมีเกตนินจูนินอะไรเยอะแยะไปหมด เนี่ยพอได้ที่คาดมาที่ได้ที่คาดหัวมา ได้สัญลักษณ์ของหมู่บ้านมาแล้วแสดงว่าสอบผ่าน นี่ไง แสดงว่า ตอนที่สู้กับพวกซึนะ ในการสอบ ย่า หมุนตัวเตะอ้าว หมุนตัวเตะนี่แหละนี่แหละ หา กับดักของหนูกับดักของหนูลงได้ทั้งสองอันนะคะ เข้ามาดิคะนี่เหมือนกับว่าเอามาวางดักไว้ได้ <laughs> ลงสองลูกเลยเว้ย เวฟปักปักปักหมุนตัว เกือบโดนแล้วกับดัก ปาแล้วก็ใจปาแล้วก็ใจซากุระช้าจะกะให้เต็ม แล้วเข้าไปบวกค่ะ ซีปัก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  มานี่ค่ะตบ ตบแล้วเตะตบตบเตะเตะเตะ นี่นี่ เอาไว้ค่ะหมุนตัวเตะ กับดักหมดแล้วนะซิง ไม่โดนค่ะอ้าวกับดักหนูหายไปด้วยเลยเนี่ย โดนลูกตุ้มตายซะ <laughs> เล่นง่ายเว้ย
私ってば
นี่ดูเหมือนฉันจะเก่งขึ้นแล้ว
強くなってるみたい。
<laughs> แล้วนะเอ้ยเล่นง่ายนะแค่วางกับดักฝ่ายตรงข้ามก็เข้ามาตายได้เลยนะ ได้ เอาไปเลย S ขอมอบให้เธอครับซากุระวัยเด็ก เธอช่างน่ารัก ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ